ความรู้สึกประทับใจ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกหวั่นๆในบางเรื่องครับ นี่คือความรู้สึกของผมหลังจากดูละครเรื่องหนึ่งในร้อย อี พี สิบสาม ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในร้อย อี พี สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ครับ ที่เพิ่งฉายกันไปครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นหลายอย่างครับ และเพราะอะไรผมถึงรู้สึกอย่างนั้นครับ ซึ่งใน อี พี สิบสาม นี้ครับเราจะได้เห็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของตัวละครหลักหลายคนครับ โดยเฉพาะฉากสำคัญระหว่างคุณพระแล้วก็อนงที่เราจะได้เห็นว่าคุณพระเนี่ยเดินทางเพื่อไปรักษาตัวที่ตรังครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยอนงก็ตามมาดูแลใจแล้วก็พักผ่อนไปในตัวด้วย อีกทั้งเนี่ยเรายังได้เห็นบริบทของงานคุณพระที่ลาออกจากการเป็นงานข้าราชการมาทำงานเป็นทนายความแทนครับ เราได้เห็นงานของบอยแล้วก็ที่มาของบอยมากยิ่งขึ้น และนี่คือบางส่วนจากละคร อี พี สิบสอง แล้วก็ อี พี สิบสาม ครับ เหมือนที่ผมบอกไปครับว่ารู้สึกประทับใจ เพราะว่าสำหรับคนที่อ่านหนังสือต้นฉบับเนี่ยนี่คือบางส่วนของฉากที่เราเนี่ยอยากเห็นจากหนังสือครับ ละครได้ถ่ายทอดฉากความรักของอนงกับคุณพระได้อย่างดีมากๆ ทำให้เราคิดว่านี่แหละคือความคลั่งรักในแบบที่เราอยากให้มีในการดัดแปลงเป็นละครครับ เราอยากได้เห็นว่าคุณพระเนี่ยคลั่งรักอนงขนาดไหนครับ รวมถึงเราได้เห็นงานต่างๆของคุณพระก็สอดแทรกมาได้ไม่รู้สึกว่าเข้าใจยากจนเกินไปครับ แต่สิ่งที่ผมบอกไปครับว่าผมรู้สึกหวั่นๆเล็กน้อยระหว่างดูครับ คือด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มแล้วก็ดัดแปลงจากหนังสือเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ด้วยตัวบทละครถ้าเทียบกันเนี่ยคือส่วนช่วงท้ายของตัวเล่มหนังสือแล้วครับ ที่อนงกับคุณพระเนี่ยพอรักกันปุ๊บเนี่ยก็ตัดจบไปเลยครับในหนังสือ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอถึงจุดตอนที่ อี พี สิบสอง กับ สิบสาม เนี่ยมีบางส่วนที่ไม่ได้มีในหนังสือครับ เพิ่มมาเยอะพอสมควร โดยส่วนตัวของผมเองแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังคงความสนุก แล้วก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครอยู่ครับ คงตามมาตรฐานของตอนอื่นที่ผ่านมาได้ไม่ต่างกันครับ สำหรับแฟนละครแล้วก็หนังสือเองเนี่ยก็คงตามเชียร์ตามลุ้นให้บทสรุปเนี่ยทุกอย่างออกมาราบรื่นมากๆครับ ผมจึงสรุปอย่างนี้ครับว่าแม้ว่าจะมีการดัดแปลง แต่ว่ายังคงคิดว่าทำได้ดีแล้วก็คงความสนุกไว้ครับ เอกลักษณ์ตัวละครยังคงความเป็นการเคารพต้นฉบับครับ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยในตอนอื่นๆก็ยังคงต้องตามลุ้นครับว่าความสนุกเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ยังมีปมที่น่าสนใจหลายอย่าง ทั้งคู่ของคุณพระแล้วก็อนง คู่รองอย่างชัดแล้วก็จันทรเนี่ยว่าจะลงเอยแบบใด จะมีมุมมองแบบไหนที่ละครจะสอดแทรกเข้ามาครับ รวมถึงปมของครอบครัวคุณพระ งานของคุณพระ หรือว่าจะเป็นพี่น้องของอนงครับว่าจะคิดอย่างไรกับคุณพระบ้างครับ ผมคิดว่าหลายๆสิ่งนี้คงยังเป็นส่วนที่เราสามารถทำให้เราได้ตามลุ้นว่าละครเนี่ยจะนำมาดัดแปลง นำมาทำให้น่าสนใจได้อย่างไรบ้างครับ ก็คงต้องรอติดตามในตอนต่อๆไปกันครับ สุดท้ายครับ ใครมีความคิดเห็นหรือว่ารู้สึกอย่างไรกับการดู อี พี สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับการดัดแปลงเนื้อหาบางส่วนครับ และคิดว่าจะเป็นไปในทิศทางแบบไหน สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆที่ชอบหนึ่งในร้อยด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมคงลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ